กระแสข่าวดังมาแล้วครับ 8 ตุลาคมเงินเข้า 3 กลุ่ม เงินเข้า 3 กลุ่ม 8 ตุลาคม วันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม 2564 จะมีการโอนเงินให้กับประชาชน 3 กลุ่มหลัก ซึ่งเป็นเงินเบี้ยยังชีพ เงินช่วยเหลือ และเงินอุดหนุนเด็ก กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้ดังนี้ 1. เบี้ยผู้สูงอายุ 600-1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุ อายุ 60 ถึง 69 ปีได้รับเงิน 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้รับเงิน 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีจะได้รับเงิน 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 1,000 บาท โดยทางภาครัฐยืนยันแล้วว่าจะไม่มีการปรับหลักเกณฑ์แต่อย่างใด เงินโอนเข้าบัญชีของตนเองและของคนที่ได้รับมอบอำนาจ โดยเงินผู้สูงอายุภาครัฐจะจ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือน หากวันที่ 10 ของเดือนนั้นๆ ตรงกับวันหยุดรัฐจะเลื่อนการจ่ายเป็นก่อนวันที่ 10 ซึ่งเดือนตุลาคมนี้ตรงกับวันที่ 8 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คือสวัสดิการของทางภาครัฐที่จัดสรรให้ผู้ที่สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีขึ้นไป 2. เบี้ยผู้พิการ 800 บาทถึง 1,000 บาท ตามหลักเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะรับเงิน 1,000 บาทต่อเดือน จากเดิม 800 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะรับเงินเบี้ยคนพิการที่โอนเข้าบัญชี 800 บาท ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะรับเงินเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชีผู้พิการคนละ 800 บาท และได้รับเงินพิเศษ 200 บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยโอนเข้าประมาณวันที่ 22 ตุลาคม กดมาใช้เป็นเงินสดได้ 3. เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาท ต่อเด็ก 1 คน กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ ผู้ปกครองจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 600 บาทต่อเดือนเหมือนเดิม ขอขอบคุณข่าวจากบูมข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ